เชื่อมติดหรือยังวะเนี่ย ตายแล้ว stream เป็นอะไรไปแล้ววันนี้ เอ้ยติดอ่ะเหมือนจะติดแล้วนะ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วในที่สุด <laughs> โอ้โหในที่สุดก็ติดสักที สวัสดีครับสวัสดีครับสวรัตน์ พี่เชื่อมนานมากเลยอะ stream กว่า stream มันจะติดให้อ่ะ คนแรกเออคนแรกจริง กดไลค์พี่ด้วยหนูกดไลค์พี่ด้วยเดี๋ยวพี่ทำโปรแป๊บนึง โอเคโอเค พร้อมก็เดินมากันยังก็เดินมากันยังวันนี้พี่ live late ไปหน่อย <laughs> พี่เห็น stream ปะอ๋อสวัสดีครับผมมาคนที่สองครับสวัสดีครับ stream สวัสดีครับสาวรักษ์สาวรักษ์เราชื่ออะไรนะ สังทองวันนี้พี่ไปเจอแบบหนึ่งมาทุกคน อยากลองเล่นดูอะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันการเดินทางให้เต็มด้วยฝุ่นละอองพี่ดูเข้าไปดูก่อน การเดินทาง ด้วยฝุ่นละออง อ๋อชื่อโอมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอยู่กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็จำได้ แต่ตอนนี้ยังนะแต่ยังจำไม่ได้นะ ผมมีน้ำนะครับเอาไว้ก่อนลองผิว <laughs> พี่หนูช่องลองมานาได้เลยครับหนูบิว เฮ้ยทำไมพี่ถึงมีเซิร์ฟนี้อ่ะ พี่เคยเล่นแล้วเหรอเล่นยังไงวะเนี่ย อะไรเดี๋ยวลองดูสิทำไมพี่ถึงมีเซิร์ฟนี้ได้ เล่นยังไงอ่ะเล่นไม่เป็น อะไรวะเนี่ย คนมากันยังพี่รับแม่หนูอยากว่า ลืมเลยพี่เล่น Blox Fruits นะยังโฟนยังไม่เล่น Blox Fruits สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูร้องเพลงด้วยค่ะ อยากฟังหนูร้องเพลงบ้างจังเลย ไม่มีวาสนา <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่รับ add ก่อนพี่ลืม มาเดี๋ยวพี่รอคนก่อนใครเคยเล่นแบบนี้บ้าง พี่ไม่เคย อ๋อ ไม่น้ำไม่ไปดีเมื่อไหร่ครับโกโก้หรือพี่ได้เหลือกันแล้ว รับ add ละรับ add ละ หนู แบบนี้สนุกไหมทุกคน มาแล้วแต่เต้นมาแล้วแต่เต้นมาแล้ว อ๋อช่องรองหนูเองโอเคหนูวิวว่าช่องนี้มาก็ได้ ทำไมเดี๋ยวเอาช่องรองมาล่ะวันนี้ ผมเคยเล่นเหรอเล่นยังไงอะพี่เล่นไม่เป็นอะ แต่เหมือนเคยเข้าอยู่รอบหนึ่งมาโคตรงงเลย รอคนแป๊บนึงรอคนแป๊บนึง ก่อนเว้นมาเลยมาก่อนเว้นมาเลย เคยเล่นกันหรือเปล่าแบบเนี้ยแต่พี่ไม่เคยเล่นนะ เห็นคนเขาหาเพื่อนเล่นในกลุ่มอ่ะ ก็เลยลองเข้ามาดูบ้าง แบบการเดินทางไม่มีสิ้นสุดอะไรสักอย่างเล่นไม่เป็นเหมือนกันอ๋อการเดินทางก็เต็มไปด้วยฝุ่นละออง มันคือแมปมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะทุกคนแบบมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มีใครมาอีกเปล่ามีใครมาอีกเปล่า ไม่มีพี่ไปแค่นี้นะมาเข้ามากัน พี่เห็นหนูยังตัวเราชื่ออะไรนะหนูวิวไม่เปลี่ยนชื่อเหรอ อ่ะพี่เข้าก่อนเลยแล้วกันเอาไปที่ราบที่ราบ เล่นได้4 คน <laughs> มันเล่นยังไงอะแบบเนี้ยเลยไม่เป็น นาดามาแล้วเหรอนาดาสวัสดีครับเฮ้ยเอลซ่า <laughs> ทำไมไปถึงพี่เอลซ่าได้ โอ้โหมืออย่างกับปอลิโอ โอ้ขอร้องเลย กดไลค์ F ทิ้ง item กด Q ใช้ อ๋อเปลี่ยนทิศทางของ item กดตัวนี้ ไอบนกระเป๋า โอเคเข้าใจละ ทำยังไงอะเล่นยังไงอะพี่จำชื่อทุกคนแล้วเหรอยังเลยยังเลยรอตั้งนานทำไมไม่บอกเลยหนูเล่นอยู่เนี่ยเปิดเครื่องมารอตั้งนาน พี่บอกในชุมชนนะว่าวันไหนพี่ late จะบอกในชุมชน วันนี้พี่อัพโหลดคลิปใหม่ไงก็เลยนานหน่อย ปลาทำอันนี้ทำไงเอ่ย อ้าว อ๋อเนี่ยมันใส่กระโปรงรถงี้ จะเล่นถึงไหนยังไม่รู้เลยครับยังไม่ได้ลบเพื่อนใครนะแต่ยังไม่ลบเพื่อนใครนะยังไม่ว่างเลย เฮ้ยเปิดประตูอ่ะ ขอขับรถพี่หิวหมายหิว <laughs> เอารูปเอลซ่าไปด้วยเอารูปเอลซ่าไปด้วย เอลซ่ารูปเอลซ่าไปด้วย เราลืมรูปเอลซ่าไปได้ไง มีถังน้ำมันอ๋อนี่เครื่องยนต์ ใน99รอนาได้ครับหนูบิวเอาไป โอเค ประตูเหรอโอ้โห อ่ะล้อไม่ใส่ล้อไม่ใส่ ถังน้ำมัน ได้เคแบบได้ไหมอย่างจะเล่นอะไรบ้างยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลย เอ๊ะถังน้ำมันไม่ต้องใช้เหรอเอาใส่ไปก่อนแล้วกัน เออโอเค เฮ้ยรูปภาพของมันต้องมีเลยอันเนี้ย ออกคลิปแล้ว <laughs> ออกคลิปอะไรมีอะไรให้ออกคลิป ปืนอันนี้เก็บไปไม่ได้ ไหนใครเคยเล่นแบบนี้บ้างใครเคยเล่นแบบนี้บ้าง สวัสดีครับอยากเล่นด้วยโทจ้าโทจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวผมแบกเองอ่ะ พี่ค้าหนูมาแล้วสวัสดีครับน้องเบนเอาตอนไหน ปันดินสวัสดีครับปันดินฟุกด้วยนะ ทำไมมาช้าพี่ลงคลิปใหม่ไงพี่ลงคลิปใหม่ก็เลยมาช้าวันนี้ ถ้าถึง สองทุ่ม 10เปลี่ยนแบบได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อันนี้รถมันพร้อมไปหรือยังเนี่ย พี่เอาปืนไว้ไหนแล้ววะ ไม่เป็นไร พี่เขานั่งหลังพี่เขานั่งหลัง ไอ้ปืนพี่หายทุกคนปืนพี่หาย เข้ายังไงอะ มันจะไม่ครบหรอเราขาดอะไรอะ ผม <laughs> เวลาครับโทษทีที่มาช้าไม่เป็นไรนะชิวานนท์พี่ก็เพิ่งมาเหมือนกัน เอาถังน้ำมันออกมาให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวพี่ออกมาให้ อ้าว ชิบหายมันบั๊ก ทำไงดีอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงไง ไม่มีถังน้ำมันขับยังไง แล้วมัน reset รถได้ปะเนี่ยพี่ดึงออกมาไม่ได้อะ แป๊บนึงนะพี่ดึงออกมาก่อน เอ๊กดอะไรวะอ๋อนี่กดนี้ได้กดนี้ได้ปะ item เชื่อม แป๊บนะทุกคนพี่ขอเวลาแป๊บ <laughs> เดี๋ยวมานะครับสวัสดีครับหนูพีได้เลยได้เลย ทักทายเอาออกไม่ได้อ่ะ <laughs> พี่เอาออกไม่ได้อ่ะทำไงดีอะ พี่ขอโทษ มันบั๊กไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเดี๋ยวถอดล้อออกก่อน ให้มันเด้งๆให้มันเด้งๆให้มันเด้งๆเดี๋ยวก็ได้ เออได้แล้วได้แล้วอ้าว เอาไปเอาไป ให้มันรถให้รถมันเด้งๆอ่ะเดี๋ยวถังน้ำมันมันก็ออกมาปะ รับแมทหน่อยครับได้เดี๋ยวพี่รับนะหนูเดี๋ยวพี่รับนะ ออกมาได้ยังออกมาได้ยังเห็นรถมันเด้งๆอ่ะ ได้ยังวะ <laughs> ทรมานจิตทรมานใจยังเลยวะ ได้อยากจำได้ไหมสวัสดีครับปัทมา กด F เพื่อขวาแต่ว่า มันไม่ออกอะสิ <laughs> มันไม่ออกอะสิทำไงดีอะ มัน reset รถได้ปะ จะเล่นถึงตอนไหนยังไม่รู้เลยไม่รู้เลยพี่เอาถังน้ำมันออกมาไม่ได้อะ เดี๋ยวพี่ทำล้อมันเด้งๆนะเราใครได้หยิบถังน้ำมันหน่อย ไปได้ยังได้ยังยังหยิบออกหยิบออกหยิบออกนั่นแหละนั่นแหละหยิบออก อ้าว <laughs> ทรมานจิตทรมานใจยังเลยวะ ได้ยังได้แล้ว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  <laughs> ก็จะได้มาทักทายดิครับพีดีพีดี ไม่พี่ต้องออกไม่พี่ทำได้แล้วพี่เก่ง พี่เก่งพี่ทำได้แล้ว มันเล่นยังไงนะพี่ไม่รู้เลยมันเล่นยังไงมันคือเกมอะไรพี่ยังไม่รู้เลย สามารถเกมแบบได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ไลน์ไม่บอกกันเลย นั่นสิ ได้ยังได้ยังได้ยัง พี่เข้ามาได้ยังอ่ะกดอีเพื่อนั่ง พี่ขอนั่งตรงนี้แล้วกัน ต้องมีผมถึงจะเร็วอ่ะ <laughs> ในแบบผมเองได้ไหมพี่ออกเกมก่อนอย่าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สั่งข้าวมายังข้าวยังไม่ส่งอยากกินข้าวแบบพี่อยากกินข้าวผัดป่ะ เขาสั่งไปแล้วครับพี่ได้เลยได้เลยเฮ้ยแต่เข้าไปก็ไม่เจอพี่ปะ สวัสดีครับธุรกิจ ผมกินข้าวอยู่อ่ะ พี่ผมส่งข้าวผัดมาพี่อยากกินข้าวผัดป่ะ ใบข้าวสวัสดีครับใบข้าวไอ้ที่พี่กินนั่นคือชมพู่นะ แต่รู้ว่า อะไรครับโอเค แล้วตอนไหนไม่บอกกันเลยพี่บอกในชุมชนน่ะ ผมเล่นเก่งนะเกมนี้เอ๊ะแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะพี่ยังเล่นไม่เป็นเลย เอ้าทำไมไอ้บ้านดีๆโดนแบนล่ะเล่นแบบนี้อีกตาได้ไหม มันเล่นยังไงก่อนดีกว่าแบบเนี้ยสอนพี่เล่นกันมันเล่นยังไงก่อนครับรหัสที่พี่ให้มากเลยอ๋อนาดาชอบใช่เปล่าชอบดีละ ไม่นึกว่าเราจะไม่ชอบแล้วสิ เฮ้ยไปแล้ววะไปแล้ววะรถขับเคลื่อนวะ อ่ะเข้าป่าไปแล้ว <laughs> แล้วมันเล่นยังไงอะตอนแรกเราจะออกเติมน้ำมันก่อนเนาะ อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรน้ำพุมาตอนว่างๆก็ได้ครับพี่ครับว่าไงเอ่ย สวัสดีครับพี่ลิสวัสดีครับใบข้าว ขับรถไปถึง10,000 เมตรแค่นี้แหละเติมน้ำมันเหรอเดี๋ยวลองดูสิ เฮ้ยทำไมแมปน่าสนใจอย่างเลยอะทะเลแห่งมีมอย่างนั้นเหรอ เออมีใครดูคลิปใหม่พี่ยัง ใครดูคลิปใหม่พี่ยังทุกคน ใครดูจบแล้วบ้าง พี่ทำนานมากเลยนะคลิปใหม่พี่อะหาถังน้ำมันตามบ้านเหรอจะมีบ้านใช่ไหม เพชรเลย99เยอะตั้ง2,102เพชรนาดาชอบกันพี่ก็ดีใจแล้วครับ วันนี้ผมไม่ว่างไม่เป็นไรนะนวล เฮ้ย ทำไมรถพี่เป็นงี้แล้วอ่ะ พี่ครับว่าไงว่าไง ว่าไง โอ้โหโหอะไรวะน่ะเยอะจังเป็นแนวเก็บเลเวลครับไม่นานก็ตันแล้วฮะอ๋อไปถึงไอ้นั่นเหรอทะเลมีมาเหรอรับแป๊บหน่อยเดี๋ยวพี่รับนะโทรจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะโอเคพี่เข้าใจแล้วฮัลโหลอยู่ไหมอยู่ พี่รับไปแล้วนะพี่รับไปแล้วพี่ยิงปืนได้ไหมไม่ ปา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  พี่ครับเปลี่ยนไอดีนะได้เลยครับได้เลย FC พี่ลิศ <laughs> 67พูดภาษาอังกฤษไม่พูด มาแล้วค่ะ Happy Phone Happy Phone เราชื่ออะไรนะ อ่ะพี่เรียกน้องแฮปปี้แล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือยังเซิร์ฟวี่เหรอครับใช่ครับโทจ้า มันจะยากตอนท้ายๆเหรอ พี่ยังไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันจะมีอะไรยาก มี hyper ไหมพี่ไม่ <laughs> โอ้โดนแบนถาวรอ๋อทำไม stream โดนแบนอ่ะ ต่อไปเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนาราอยากเล่นเกมอะไร ที่ไม่ใช่เคบับ <laughs> ปลายฝนพี่จำไม่ได้บอกว่าพี่จะจำก็ปลายฝนไม่เข้ามานานพี่ก็ลืมมาสิ ไม่มีอะไรยากอ่ะ ผมก็เล่นไปกับเรื่องของผม พี่เกดเล่นนะไฮเปอร์ ไม่อยากยิงน้องๆเดี๋ยวน้องๆงอนพี่อีก อะไรเวกนี่อีกแต่นะครับอะไรล่ะโชจา เล่นยังไงเนี่ยแบบนี้ลูก มีแต่ขับรถ แล้วตอนไหนไม่บอกกันเลยพี่บอกใน ชุมชนนะ โอ้ พี่ครับมีความสุขเล่นกับพี่ฤทธิ์เอ้ยจริงเหรอ 5,000 กิโลเมตรสะพาน10,000 กิโล มีกองโจรอื่นๆเดี๋ยวพี่ดูนะน้องโอเค เอกตาได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะโทจาไม่รู้เลยว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนแมปมันสนุกหรือเปล่า เล่นไป1,000 เมตรแล้วว่ะ เดี๋ยวน้องเคไม่สแปมไม่สแปม ร่างตายเล่นไม่เป็นอ่ะ หนูก่อนพี่ไม่จำชื่อหนูไม่ได้ขอโทษขอโทษไปฝนไม่เข้ามานานอ่ะ ไปฝนไม่เข้ามานานเนี่ยพี่จำไม่ได้สิ พี่เล่นเกมมีมไหมเกมมีมคือเกมอะไร ผมเคยดูไลฟ์สดสองคนพร้อมกัน อะ <laughs> เป็นตอนที่เหลือกันแค่สองคนน่ะเหรอ พี่ครับกินอะไรอยู่กินชมพู่แค่ลูกนี้หมดพี่ก็หมดละไปพี่หิว เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่กินชมพู่อยู่ ใครชอบกินชมพู่ไหม ชมพู่ชมพู่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับแอปเปิ้ล นี่มีไหมหมัก น้องต้นข้าวสวัสดีครับต้นข้าวพี่รับแอปผมหน่อย อ่ะพี่รับแล้วพี่รับแล้วต่อไปพี่จะเล่นเกมอะไรยังไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย ดูสองคนก็คือผมอ๋อพี่กับพี่ปันปันสองคนในเวลาเดียว อ๋อ อ่ะแล้วเกมหน้าเล่นเกมอะไรเดีย ไม่ได้รอไม่ได้รอก็พี่กินชมพู่อยู่เนี่ย นาดาอยากเล่นเกมอะไรอะนาดา ไฮเปอร์สี่ไฮเปอร์ไม่เล่น ทุกวันพี่ไม่ชอบกินข้าวก่อนไหลพี่เพิ่งอัดคลิปเสร็จอะสิ มีคนตกเหรอเอ้า แล้วทำไงอะทำไงอะ พี่ไม่ขับพี่ไม่ขับ ผมชอบกินชมพู่ <laughs> มารับหน่อยขับรถไปรับเขาเลย มีคนตกรถเฉยอ้าวเฮ้ยพี่ลืม พี่นั่งนี่ละกันอยากเล่นลางตายอ่ะลางตายไม่เป็นนะสิ ไม่เล่นเคบับอ่ะ <laughs> กลัวดิ ก็ขอเพื่อนพี่มาเลยบุคลารัต อ๋อคนตกรถ <laughs> กินด้วยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ จะเล่นอะไรอยู่ต้นข้าวหรือเปล่าสำราน อยากเล่นเคบับเหรอ ปลามันคือแบบอะไรอ่ะ ไอสนามรถไม่เอาเลยเมื่อก่อนเคยเดินน้องเอเคซ้อมเข้าไป ไม่สนุกเลย น้องเคลองดูอะไรทักทายสวัสดีครับเลิฟ เลิฟสวัสดีครับเลิฟ ลกไลเลิฟ ปิดประตูด้วยน้องยุงเข้า ปิดไงวะ โอเค ล้างตายไม่เอาล้างตายไม่เอา ไม่เคยเล่นกับพี่ไง <laughs> แต่วันนี้ เน้นแบบนี้ก่อนไม่รู้แบบนี้เล่นไงเหมือนกัน ถ้าคุณหิวเลือดจะลด จะเป็นต้องหาอาหารตามบ้านต้องหาน้ำมันด้วยขับรถนานๆรถจะหมดขับไม่ได้ โอ้อดดีมากคุณจะตายอดดีมากมันมีอะไรทำเราตายได้อะ เล่นคำบอกอยู่ไปเล่นเกมอ๋อ ออบบี้2ทาวเวอร์2ยังไม่เคยเล่นเลยครับติดตามได้ไหมครับไม่น่าหาไม่น่า คือ16วันดีครับ หมดแล้วอ่ะทุกคน อ๋อมีซอมบี้เหรอโอ้พี่เห็นละ แล้วทำไงมีซอมบี้อ่ะ ลงไปบู๊เหรอ อันเนี้ยนะคือซอมบี้ ผมสีเหลืองเป็นหนูนะพี่โอเคโอเค ไปหาของใช่ไหม เออยิน ผมพี่ตกใจกับอะไรอย่างงี้ได้ไงวะเนี่ย ขึ้นมาได้ปะ <laughs> ซอมบี้นะเออตกใจกับอะไรอย่างงี้เฉยเลยพี่ แล้วทำไงอ่ะไม่มีอาวุธอ่ะ ก็ตายก็ตายตรงเนี้ยก็ตาย ตรงนี้น้องๆไม่น่ารอดกันแล้วปะ ตำแหน่งนี้เราไป8 กิโลคืออะไรวะเนี่ยรับแอดหน่อยได้ได้ได้ เล่น Hyper Shot ไหมไม่ พวกสวนเหรอพวกสวนไม่เคยเล่นเลย ตายตายหมด <laughs> ตายหมดแล้วมั้งตรงเนี้ย ยังหาของก่อนหาของก่อน เล่นเกม Hyper Shot ไม่ เล่นยังไงเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันกัดมันกัด ไปช่วยพี่ด้วยออกไงวะเนี่ยออกไม่เป็น พี่ออกไม่เป็น <laughs> ตายคารถเลย นาคือมีคาร์อะไรบ้างขอเกณฑ์หน่อยนะ ปลูกสวนค่ะ และแป้นหน่อยชื่อ ได้เลยได้เลย อ่ะพี่รับแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเคลียร์เพื่อพรุ่งนี้นะพี่วันนี้พี่ไม่มีเวลาเคลียร์เลย มันไม่หนุกเลยอ่ะเกมนี้เกมอะไรเนี่ยไม่หนุกเลย อ่ะลบยังไม่ลบเลยแต่ไม่ลบเลย เดี๋ยวไปลบพรุ่งนี้แล้วกันขี้เกียจลบ ผมราชา RPG อ๋อเราอีกอะ ราชา RPG อะไม่เล่นอะโดนน้องยิง เล่นไม่เป็นนะทุกคนพี่เล่นไม่เป็นอะ ออก <laughs> คว้าขามา ไลฟ์สดพี่ดับหรือเปล่าดับเหรอไลฟ์พี่ดับเหรอทุกคน ไลฟ์ดับป่ะไลฟ์ดับป่ะไลฟ์ไม่ดับไลฟ์ไม่ดับไลฟ์ไม่ดับ พี่ยังไม่รับ add ไม่ได้ละเล่นแบบอื่นดีกว่า พี่นึกว่ามันจะสนุกเกมแบบนะแต่น้ำ พี่รับแป๊บไปแล้วพี่รับแป๊บไปแล้วไปเล่นทะเลแห่งมีมเหรอ